นายอัจฉริยะเนี่ยไปออกรายการโหนกระแสกล่าวหาว่าผมใช้รถเถื่อนใช้ทะเบียนปลอมนะครับซึ่งไม่เป็นความจริงผมไม่มีรถเถื่อนไม่มีทะเบียนปลอม นะคนอย่างผมไม่เคยทำอะไรผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นผมก็ต้องดำเนินคดีกับนายอัจฉริยะ มาจับได้เลยครับผมไม่มีของผิดกฎหมายครับ ไปไหนมาไหนก็บอกครับไปกินข้าวกินไวน์ที่ไหนก็บอกครับผมไม่มีคดีอะไรเลยไม่ได้ทำผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นสิ่งที่นายอัจฉริยะพูดจึงไม่ เมื่อวานนี้ผมแถลงข่าวดำเนินคดีได้มอบอำนาจให้ทนายความไปดำเนินคดีกับนายอัจฉริยะ นะครับนายอัจฉริยะเนี่ยไปออกรายการโหนกระแสกล่าวหาว่าผมใช้รถเถื่อนใช้ทะเบียนปลอมนะครับซึ่งไม่เป็นความจริงผมไม่มีรถเถื่อนไม่มีทะเบียนปลอม นะคนอย่างผมไม่เคยทำอะไรผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นผมก็ต้องดำเนินคดีกับนายอัจฉริยะ โดยมอบให้ทนายอำนวยพรไปแจ้งความดำเนินคดีที่สน.โคกคาม คือมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับสิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นความเท็จนะ แล้วก็ที่ผมบอกว่าผมแพ้คดี6คดีรวดแม่เลี้ยงภาคเหนือ 900,000 บาทอันนี้ก็เป็นความเท็จ ผมก็แจ้งความไปแล้วนะครับ นะไม่เป็นความจริงคืออะไรที่นายอัจฉริยะพูดความจริงนี่ผมไม่ว่าอะไรนะจะค้นหาความจริงอะไรผมก็ไม่ว่าแต่ถ้าอะไรที่เป็นความเท็จผมก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย ก็เป็นหน้าที่ของนายอัจฉริยะต้องไปชี้แจงที่ศาล ถ้าสามารถพิสูจน์ได้ว่า นะผมนะว่าความแพ้คดี6คดีรวด นะกับแม่เลี้ยงนะครับผมก็แพ้คดีแต่ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ ก็ต้องติดคุก นะครับแค่นั้นเองทะเบียนปลอมผมไม่เคยใช้รถทะเบียนปลอมถ้านายอัจฉริยะมีหลักฐานก็ เอาไปแสดงที่ศาลแต่ผมไม่เคยใช้ทะเบียนปลอม นะครับอะไรที่เป็นความเท็จทำลายชื่อเสียงผมผมดำเนินคดีหมด ส่วนอะไรที่คุณอัจฉริยะทำความดีช่วยเหลือสังคม ค้นหาความจริงคดีแตงโมก็ทำไปแต่ถ้าใส่ร้ายผมผมดำเนินคดีหมด เดี๋ยววันจันทร์อังคารผมจะมอบอำนาจไปดำเนินคดีเพิ่ม นะครับอะไรที่ไม่เป็นความจริงดำเนินคดีหมด นะครับนะผมไม่เคยว่าความ6คดีรวดแพ้ ได้เงินมา 900,000 อะไรไม่เคยมีนะครับ แล้วก็ไม่เคยใช้รถเถื่อนไม่เคยใช้ทะเบียนปลอม ตรวจสอบไม่ยากผมเป็นบุคคลสาธารณะ เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงคงไม่มาทำอะไรที่ผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นสิ่งที่นายอัจฉริยะพูดเป็นความเท็จทั้งสิ้นผมจึงต้องแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย นะ นายอัจฉริยะ ไปออกรายการโหนกระแสจะเอาตำรวจมาจับผมที่สำนักงาน นะครับมาจับได้เลยครับผมไม่มีของผิดกฎหมายครับ ไปไหนมาไหนก็บอกครับไปกินข้าวกินไวน์ที่ไหนก็บอกครับผมไม่มีคดีอะไรเลยไม่ได้ทำผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นสิ่งที่นายอัจฉริยะพูดจึงไม่เป็นความจริงผมต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับแล้วก็จะดำเนินคดีอีกหลายคดีในสิ่งที่พูดแล้วมันไม่เป็นความจริง นะครับนะรวมถึงการฟ้องร้องผม2คดีที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการก็ไม่เป็นความจริงผมก็เตรียมไปแจ้งความกลับ นะครับนะผมไม่ปล่อยไว้ นะแล้วก็ศาลจะเป็นคนตัดสินว่าสิ่งที่ผมพูดกับนายอัจฉริยะพูดใครพูดจริงพูดเท็จ นะ นะครับนะผมตรงไปตรงมาใครที่บางคนอาจจะชอบผมบางคนไม่ชอบผมผมไม่ได้ซีเรียสอะไรผมไม่ได้มาทำมาหากินอยู่บนมือถือหรือทาง Facebook หรือ YouTube รายได้ผมมาจากการเป็นที่ปรึกษากฎหมายบริษัทขนาดใหญ่ทำงานให้สถาบันการเงิน เป็นผู้บรรยายมีลูกความที่มาใช้บริการอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ใครที่ชอบผมก็เข้ามาใครไม่ชอบผมก็ไม่ได้ว่าอะไร นะครับอันนี้เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ รายการนี้เป็นรายการให้ความรู้ทางกฎหมายก็ฝาก FC ที่เข้าใจผมได้โปรดเข้าใจ คดีแตงโมก็มีคนรักผมไม่รักผมไม่เป็นไรแต่ผมไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย ไม่ได้ล้มคดีไม่ได้รับเงินอะไรจากใครแต่คนอื่นอาจไม่ชอบผม ผมไม่ได้ว่าอะไรครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ